สวัสดีค่ะวันนี้ช่องข่าวสดใหม่ทันใจได้มาอัปเดตข่าวใหม่ให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวใหม่ๆทางทีมงานของเราจะอัปเดตให้ทุกวันนะคะ มาริโอรับตกใจหลังรู้ข่าวจันจิถูกคุกคามนำรูปไปช่วยตัวเองเปิดใจคว้ารางวัล Face of Asia ที่ปูซาน อีกหนึ่งความภูมิใจของนักแสดงหนุ่ม มาริโอ เมาเรอร์ ที่คว้ารางวัล Face of Asia จากงาน BIFF with Marie Claire Asia Star Award 2022 ที่ปูซานประเทศเกาหลีใต้หลังเป็นหนึ่งในตัวแทนนักแสดงเรื่อง Six Character มายาพิศวงผลงานภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายของ หม่อมน้อยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล ล่าสุดเจ้าตัวได้มาร่วมงาน สหมงคลฟิล์ม เปิดตัวครั้งแรกของภาพยนตร์แอคชั่นฮีโร่ไทย ขุนพันสาม ในงาน Thailand Comic Con 2022 ที่รอยัลพารากอนฮอลล์ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอนและได้เปิดใจถึงความรู้สึกที่ได้รับรางวัล พร้อมทั้งพูดถึงเรื่องที่หวานใจนักร้องสาว จันจิจันจิรา ถูกคุกคามนำรูปภาพเซ็กซี่ไปช่วยตัวเอง ถามถึงความรู้สึกหลังจากได้รางวัล Face of Asia ที่ปูซาน ก็รู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าเราก็ไปในฐานะนักแสดงหนังของอาจารย์ของหม่อมน้อย เรื่อง Six Character มายาพิศวงด้วยแล้วมันก็มีงานของ มารีแคลร์ด้วยคือบนเวทีก็มีการกล่าวถึงหม่อมน้อย ซึ่งงานเนี่ยเขาก็ชวนเราไปเพราะเราเป็นตัวแทนของนักแสดงเรื่อง Six Character ครับ เราก็ประสบความสำเร็จได้รางวัล ตอนรับรางวัลคิดถึงหม่อมน้อย คือมากๆเลยครับจริงๆเราไปเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซาน International Film Festival ไปในฐานะภาพยนตร์ Six Character ทีมงานที่นั่นเขาก็รู้จักหม่อมน้อย รู้จักกับพี่อนันดาอยู่แล้วก็มีโอกาสไปเรื่องได้รางวัล Face of Asia ก็เพิ่มขึ้นมาก็ดีใจครับแล้วก็คิดถึงหม่อมด้วยเพราะท่านก็เพิ่งจากไปไม่นาน ได้เจอกับนางเอกดาวรุ่งคิมยูจองรับรางวัลด้วยกันด้วย ครับก็รู้สึกดีใจที่เขาต้อนรับเราดีแล้วก็ชื่นชมภาพยนตร์ของหม่อมด้วยครับได้คิวและเอกับผู้ชมด้วยใช่ครับคือที่เกาหลีเขาก็น่ารักมากเขาดูภาพยนตร์แล้วเขาชื่นชมเขาชอบเรื่อง Six Character มากๆบอกว่ามันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งแล้วเขาก็จะถามคำถามที่ลึกมากๆซึ่งแปลกมากๆเพราะว่าไม่ค่อยเจอคนดูที่ถามลึกขนาดนี้ ลุกไปเดินพรมแดงก็หล่อได้รับกระแสชื่นชมขอบคุณมากครับก็พยายามแล้วก็มีพี่ๆดูแลให้ดีด้วยครับถูกชมเป็นโอปป้าเกาหลีเลยหล่อมากเหรอครับโอเคครับซารังเฮโย ล่าสุดจันจิให้สัมภาษณ์ว่าเห็นด้วยตาโดนผู้ชายเอารูปไปคุกคามช่วยตัวเองตรงนี้โอ้ว่ามันก็แล้วแต่คนบางคนทำแบบนี้โอ้ว่ามันไม่น่ารักหรอกครับ เราได้พูดคุยให้กำลังใจจันจิถึงเรื่องนี้ไหมเรื่องนี้โอ้ยังไม่รู้แล้วก็ยังไม่ทราบเลยครับรู้สึกเป็นห่วงไหมก็เป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมก็คงจะไปคุยกับเขาเป็นกำลังใจให้อยู่แล้วครับเพราะว่าอะไรแบบนี้มันก็ไม่ควรเอาไปทำการที่จันจิเซ็กซี่แล้วโดนคุกคามแบบนี้เราจะมีการห้ามหรือเตือนให้เซ็กซี่น้อยลงไหมคือผมว่าเดี๋ยวนี้มันแล้วแต่คนนะครับเพราะว่าคนนะถ้ามันคิดไม่ดียังไงมันก็ไม่ดีเพราะว่าถ้าคิดดียังไงมันก็เป็นสิ่งที่ดีมากกว่าเป็นพลังบวกอยู่แล้ว ถ้าได้คุยกันมันจะมีถึงขั้นดำเนินคดีไหมก็คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับแต่ถ้าทำแบบนี้ก็อยากบอกว่ามันไม่เหมาะไม่ควรคล้ายๆว่าตัวจันจิเองก็รู้สึกเกรงใจไม่กล้าจะบอกโอ้อ๋อเดี๋ยวคงคุยกันครับมันเกิดเรื่องแบบนี้เรารู้สึกตกใจไหม ก็ตกใจนะครับของพวกนี้อะมันอยู่ที่ตัวบุคคลไม่ควรจะไปคุกคามเขาล่าสุดได้มีเวลาไปเที่ยวต่างประเทศกับครอบครัวเป็นยังไงบ้างจริงๆก็คือไปทำงานครับแต่ว่ามีวันว่างก็เลยพาครอบครัวไปเที่ยวด้วยมีผู้จัดการแม่แล้วก็พี่ชายเหมือนช่วงนี้ก็ทำงานหลายประเทศเหมือนกันใช่ไหมใช่ครับเดือนนี้ก็คือไม่ได้หยุดบินเลยครับชีวิตจะอยู่บนเครื่องอย่างเดียวเลยครับหลังจากนี้ไปประเทศไหนต่อพอก่อนนะครับขออยู่เมืองไทยก่อนนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ